สวัสดีค่ะ สบายดี วันนี้ก็จะมาเย็บผ้าวนให้ดูเด้อจ้า มาเย็บผ้าให้เบิ่ง มาเย็บผ้าวนให้เบิ่ง วิธีเย็บผ้าวนก็บ่ยากหรอกจ้า เย็บตรงอย่างเดียวเลยจ้า ถึงช่องแล้วก็หัวนี้ได้หมด ได้หมด ขอเปลี่ยนได้แป๊บนึงค่ะ ก็คือเย็บตรงอย่างเดียวเลยค่ะ แบ่งช่องประมาณ4ช่องนะคะ เย็บแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวก แต่ว่าออกมาจะเป็นแบบนี้ จะปักลงตรงไหนก่อนก็ได้ เย็บริมก่อนก็ได้ค่ะ เราจะเย็บแบบที่เหมือนหนูเย็บนี่ก็ได้จ้ะ แบบนี้ แล้วแต่ความถนัดของเรา เราทำคล่องเราทำได้ เราจะอยู่ในหัวเราเลยนะคะ ว่าต้องเย็บแบบนี้จะเป็นแบบนี้ก็คือจะได้แบบนี้ค่ะ ออกมาเป็นสีช่องสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งาน อาชีพมันเย็บผ้าวนก็แล้วแต่ความสามารถละจ้า ถ้าความสามารถถ้าเก่งถ้าขยันก็เฮ็ดเอาโลดจ้า ถ้าบ่มีเวลา ถ้าบ่ว่าบ่ได้เฮ็ดก็คือบ่ได้นะจ้ะ งานอิสระเนาะ เย็บออกมาก็จะออกมาสวยแบบนี้ละจ้ะ ผ้าวนขนาดผ้าวนก็จะ14 15 14 15 ผืนขึ้นค่ะ ต่อกิโลนะคะ ในมาตรฐานของผ้าวน 8x8 จะประมาณนี้จ้ะ แต่ก็บางกว่านี้ได้ค่ะ ห้ามหนากว่านี้ หนากว่านี้เย็บยากค่ะ หนากว่านี้ก็จะเย็บยากนะจ๊ะ อาชีพก็คือนี่แหละค่ะ ทำงานบ้าน เย็บผ้าด้วย ทำหลายๆอย่าง ช่วยแบ่งเบากันไป ช่วยกันไปค่ะ เวลาเราไม่มี เวลาเราลำบากก็ไม่มีใครมาให้เรามาช่วยเราหรอกค่ะ นอกจากครอบครัวเราจะประคองกันไป ช่วยกันไปหาเลี้ยงช่วยกันไปจ้ะ พอได้ค่าขนม พอได้ค่าน้ำ พอได้ค่าขนมลูกกินวันๆ ค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างนะจ๊ะ รายได้ก็ไม่ได้เยอะจ้ะ ถ้าเราทำได้เยอะเราก็ได้เยอะ แต่อันนี้ก็คือเราลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วลงทุนเราทำไปเราทำไม่ได้ เราก็จะจมทุนนะคะ คำว่าเป็นนายตัวเอง ทำเอง ทำเองทุกอย่าง แต่เราก็ต้องมีความขยันแน่นะจ๊ะ ถึงจะสำเร็จเนาะ ผ้าชิ้นบนเนี้ยก็คือผ้าสีดำเมื่อกี้ก็คือผ้ายืดน้อยกว่าผ้าชิ้นล่างเนี่ยค่ะ ผ้าชิ้นล่างที่คว่ำลงไปเมื่อกี้นี้ก็คือยืดกว่าข้างบนนะคะ ถึงออกเย็บออกมาจะไม่ย่นค่ะ เย็บออกมาไม่ย่น เย็บออกมาสวยค่ะ ผ้าวนเป็นผ้าอเนกประสงค์นะคะ เป็นผ้าอเนกประสงค์ใช้เช็ดทำความสะอาดทั่วไป ยิ่งถ้าเป็นงานที่เราจะงานใหญ่ๆที่เราใช้เยอะๆอย่างเงี้ย เป็นงานบุญงานบวชงานตามอู่ตามร้านอาหารใช้เช็ดแล้วทิ้งเช็ดแล้วทิ้ง หรือว่าจะเก็บมาใช้ซ้ำ <laughs> พุทธผ้าก็ได้ ใช้ซ้ำก็ได้จ้ะ จะซักก็ได้ เราจะใช้แล้วทิ้งตาม ส่วนมากก็จะใช้แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ทิ้งนะคะ เพราะว่าผ้าก็ราคาก็ไม่ได้แพง แต่ว่าใช้แล้วคุ้มดีกว่าที่แบบว่าที่เราจะ ผ้าที่ ชิ้นเล็กๆทั่วๆไปอ่ะ 10-20 บาทเนี่ยจ้ะ แต่แบบนี้คุ้มกว่า อันนี้ก็คือเป็นผ้าใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ผ้ามือสอง ไม่ใช่ผ้าเก่านะคะ นี่เป็นผ้าใหม่ แต่ถ้าเราทำได้เรา ก็คือพอได้ค่าขนมนะคะ แต่ละวันเนาะ สำหรับเราไม่ได้ออกไปทำงานที่อื่นไปทำงานที่อื่นไม่ได้นะจ๊ะ ก็คือเย็บทำไปเรื่อยๆ ถึงเวลาไปรับลูกเราก็ไปรับลูก ถึงเวลาเราทำงานบ้านเราก็ทำนะจ๊ะ ตามภาษาแม่บ้านเนาะ อยู่บ้าน แต่ก็พอได้ค่าขนมอยู่จ้ะ ถ้าวันไหนมีธุระไปนู่นนี่ก็ ไม่ได้ทำนะจ๊ะ ตามสภาพเนาะ เราพอเรามีเวลาเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปสะสมไป แต่ถ้าอยากทำอยากลองทำอยากไอ้นี่ก็คือศึกษาดูได้ค่ะ ศึกษาดูก่อน เราพร้อมทำไหม เราต้องเย็บจักรเป็นด้วยนะคะ <laughs> เราต้องมีจักร <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะทำแต่เราต้องมีจักรก่อนด้วยจ้า มีจักรอย่างเหมือนที่แหละจ้ะ มีจักรแล้วก็เราก็ดูหาผ้ามาทำมาเย็บ ก็แกะๆไปทำนู่นทำนี่ไป มันเป็นอาชีพที่ติดตัวเราไปเนาะ แต่ว่านี่แหละค่ะ เวลาเสื้อผ้าขาดเวลาอะไรเงี้ยเราก็มาเย็บปะๆได้ค่ะ เป็นพวก ซิปแตกอะไรเงี้ยเราก็เป็นของเราเองแล้วนะ จากเราเองแล้วก็ อยากทำอะไรเราก็ทำเลยจ้า ก็คือซิปแตก เราก็เปลี่ยนได้หาซื้อซิปอะไรมาเปลี่ยนเราไม่ต้องไปจ้างช่าง ไปจ้างช่างแถวบ้านแถวบ้านนี้ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ น้อย หาเปลี่ยนยากจ้ะ ก็เลยเป็นของเราแล้วเราอยากทำยังไงก็ทำได้นะจ๊ะ รับรองค่ะสวยอยากทำอยาก ทำอยากลองศึกษา อยากลองทำ มาดูได้จ้ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเนาะ มาดูมาถามกันมาดูวิธีทำได้จ้ะ แนะนำได้จ้ะ แนะนำได้ ทำให้ดูได้ สาธิตให้ดูได้ ทำให้ดูว่าวิธีทำผ้าวนนะ เป็นแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออันนี้เอามาให้ดู ขั้นตอนเย็บนะจ๊ะ ขั้นตอนเย็บ ขั้นตอนเรียงก็ทำให้ดูหมดนะจ๊ะ ว่าเราจะต้องทำแบบไหนแบบไหนเนาะ ถึงจะได้งานออกมาเร็วหน่อย ถ้าเราเรียงผ้าเราก่อนที่เราจะมาเรียงเราเตรียมผ้าเราตัดผ้าไว้ก็จะได้ไวหน่อย แต่ถ้าเราไปรื้อมาทำแบบว่าไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนอย่างเงี้ย ก็จะยากนะจ๊ะก็จะทำได้ช้า แต่ถ้าเรามีเวลาเราเรียงเลยแยกผ้าไว้เนี่ย แล้วเราค่อยมานั่งเรียงทีเดียวว่าหน้าผ้าแบบไหนเราจะใส่แบบไหน เพราะว่าผ้าแต่ละชิ้นมันจะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ผ้าปึกผ้าอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าออกมาเป็นแนวตรงอย่างเดียวนะคะ ผ้านี่มีหลากหลายไซส์หลากหลายทรงหลากหลายเยอะแบบ เราจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าหน้าผ้าแบบนี้เรียงแบบนี้นะจะออกมาสวยจะเรียงได้ ก็ฝากเผื่อบางท่านอยากเห็นอยากรู้นะว่าเราเย็บแบบไหนทำแบบไหนอย่างเงี้ย วิธีเย็บผ้าวน ก็จะไม่ยากเท่าไหร่หรอกจ้ะวิธีเย็บนะจะไปยากจะลำบากหน่อยตอนที่เราคัดผ้าเรียงผ้า